มาพี่ไปพอมือทางพี่ไปเลยหลงพี่มา
อืมไปไปงอเลย
อืม คิดดี
โอ้
ปุ่นมีเลย
อืมเอาคักๆเอาลุย โอ้ยก่อนเขาก็บุกินเด้
อ่า เอ้ยจะกินตำหุ่งไปเอาถ้วยไหม
เอาถ้วยไปรับไป
แม่แม่คุณแล้วว่าแม่ไปเอาถ้วย
อ๋อ น่าจะรอดแกงนอกินทุกมื้อก็ได้
สวัสดีสวัสดีเมื่อทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้อง Oulongxan ตอนนี้อูอยู่ที่สวนยางน้องตุกเนาะ <laughs> วันนี้มาหอบเข้าช่วยน้องตุกเนาะทุกคนแต่ว่าก่อนเฮาสิลงไปหอบเข้าเนาะ เฮาต้องมีส้มไปกินนำเนาะ แบบบ่เข้าใจเนาะมานาแล้วอยากกินส้มเดี๋ยวอยู่เฮือนบ่อยากกินเลย ปอกก่อนปอกปอกเปลือกมะนาวออกเดี๋ยวบ่ต้องอันบ่ต้องเอาออกหมดเด้อเพื่อมันเหลือได้หน่อยนึง มันจะอร่อยมากๆเลย มือต้องมือนี้ต้องฟ้าวกู้ให้มันแล้วเนาะเพราะว่ามื้ออื่นท่านเป็นมื้อวันอ่าเขาเอ้ยเนี่ยเป็นมื้อวันออกพรรษาก็เลยบ่ได้มาเนาะบ่ได้มาน้ำออกพรรษา ออกพรรษาละมันเป็นวันพระเดเขาต้องอยู่เฮือนอ่า โอ้ยน้ำลายแตก อูตำเองไงนี่ตำเทิงเที่ยงเมื่อกี้ ตำใส่เกลือเป็นนัวเผ็ดดิบ กินมาแป๊บ ส้ม มะนาว แซ่บขนาดแม่บุกินอ่ะ ไปทุกคนไปเจอกันอยู่ทงนาไปกู้เขาเออทงอยู่ไฮกู้เขา อืม หืม แบบ ตุกเอานี่เมื่อแม่ตัวได้ตุก อย่าทาขี้ก้าทุกคน บอกอีกเลย <laughs> เราต้องใส่ถุงมือเด้อ โปซันถ้าไม่อย่างนั้นมือเราจะบาดนะคะทุกคนเราต้องใส่ถุงมือ อย่างนี้นะคะถ้าเราใส่แบบว่าใส่แบบเต็มมือเลยเราก็จะทำงานไม่ถนัดนะทุกคนเราก็เลยเลือกที่จะใส่ครึ่งมือ ไม่ล่ะ แต่ว่าน้องตุ๊กเขาใส่หมดเลยนะคะ นี่นะ ก็จะใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้นะ นี่นะคะ อึ๊บ นี่ประมาณนี้นะ ไปไปเจอกันที่ทุ่ง ข้าวไร่ <laughs> เขาหนาแท้จริงเป็นข้าวให้ทุกคนนี่ทุกคนฟ้าเบื้องฟ้าลมเย็นดีขนาดเบื้องต้นกล้วยโอ้ ไปน้องแมบเสด็จ
ไปน้องแมวกำลังที่ลูก
ไอ้พุ่นป้า ย่างไปเออ
อ้าเสียบท้องเว้ย
เบิ่งภาพ อันนี้เป็นเข้ามืออันนะฮันแล้วเลยอันนี้อันนี้ตัวมือ หอบคือเขาได้ป่ะนี่ ไอพิมพ์มัด อันนี้อูซีหอบ โอ้ นี่คนมัดปะไว้แล้วเขาต้องหอบไปเลย ป้ากรอบหมดแล้วเนาะ โอ้ บัดนี้เขาต้องก็หอบไปพูน มันล่างด้านคาดล่างหัก
หน้าเขางามเนาะ
อืม
เขาแพร่นี่ มันปะ ปะพันบ่ได้กาแฟต้องเอา พันไว้ตลอด ปีนี้คนคอลายนะขอพันเขา
เอ หอบมาแล้วก็กองในไล่เติบอะเนาะ ทุกคนได้ยินเสียงตุ้มตุ้มตุ้มบ่อันนั้นเป็นเสียงกองอยู่ทางบ้านมาพี่ได้นี่ ดังมาฮอดพี่นั่นนะเคยเนาะ น่าจะสี่โมงที่สำนีฮอดป่ะ สามโมงเอาคือตีกองไวแท้ ปกติ นี่กองเขาเนาะ อันกองนี่ซีเนียร์ก่อนกองสุดแล้วไอเด้อ ยังครอบมาโบเมิดได้ทุกคน คน นี่เนาะ <laughs>
แบกเอาน้องไว้ไปจิลบสนามมักจับมาลูก
โอ้ยนี่เห็นบ่เจ็บบ่ โอ้ยคุณทึกหน้ามักจับละ นี่ ตะคุณก็หอบเข้ามา นี่ อึบ ไปดูน้องตุ๊กกันนะ ว่าเขาเป็นเยี่ยงไรบ้าง
มาดูการมัดเข้าของข้าสิ
นี่ทุกคนมัดละกองกองไว้แล้วนี่ เพราะว่าเพื่อบอกให้มันโล่งนะคันท่าไว้ได้บอน
คนหอบก็หอบ
แมน
น้องตุ๊กหันมัดเลยเห็นเศร้าคนแต่เช้า
แมน น้องตุ๊กเป็นคนมัด ขนาดมัดเก่งขนาดนี้ก็ยังมัดใจเธอไม่ได้เลยพามพาม
ใช่ เสียบ
อาเสียบอาเสียบ <laughs> มื้อนี้เอาพวกเราอาจจะไม่ได้มานานเนาะเพราะว่าเป็นมื้ออัน
ลอยกระทง
ลอยกระทง
พรรษา
ออกพรรษาลาพระเจ้าลอยกระทงเนาะ
ถ้าเบิ้งลอยกระทงของพวกเราคุกกิ๊กเลยอู้ไผ่สิงามกว่ากัน
สิบ่เฮ็ดบ่ไปเฮ็ดนำกันดอกเฮ็ดซองเพื่อซองเราอ่ะ
ใช่เพราะว่า
เอ้ยเฮ็ดบ่งามดอก
มันสวยกว่า ของทุกแต่ละปีเฮ็ดให้หลายหลายคนเอ็ดเอ็ดห้าอัน
อืม
แต่ละปีให้พ่อให้แม่ให้หลายคนก็
ลอยกระทง
เนื่องจากว่าเป็นคนสวยแล้วเพิ่นก็เลยยกแบบเรื่องประเพณีให้หั้นนะ
อืม
อุกใจเลยทุกคนอุกใจเลย
พรึงอุกใจเลยคุณไอพิมพ์กำลังอันนั้น นี่ มื้อนี้แดดดีเนาะแดดแห้ง
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือมันมีลม
แม่มันมีลม นี่
ลมพัดตึง
พัดตึงตึงตึง
ตึง ตึง
คำคู่กระดึงเขตเมืองเลย เดี๋ยวสิ หอบเข้ากองนี้ไปแบบนี้ ของนั้นไม่หอบหมดแล้ววะยัง ตอนนั้นยังหอบบ่หมดแต่ว่ามาหอบนี้ก่อนนี้ นี่ ยกมือขึ้นบายบาย ยายจะกลับขอนแก่น
อยู่ทำอะไรเนี่ย
ยังคิดถึงแต่หน้าแฟน
โอ้
<laughs> กลับไม่พ้นแก่พะวาพะวัง
คนที่คนตกย้อนว่าอันไอ้คำ
ลำย้อยแต่ก้อนเขาก็ห้องได้เมื่อตัวเพลงอันนี้แม่นคือเดี๋ยวนี้ห้องกูได้แล้ววะ
พรเป็น เนื่องจากว่าสวยขึ้น
อึบอึบ ทุกอย่าง คนไว้สิมาลองมัดเขาเซน้องตุกเนาะ เมื่อกี้เป็นคนแบก ไว้สิมามัดเพราะอีกหน่อยหนึงก็จะแล้วแล้ว
ใช่แล้ว
อ่า จะอ่านตุกจังมัด
ประมาณเจ็ดแปดอัน
โอ้ลายเนี่ย
เอามันอันน้อยเด้เบิ่งมัดเขาดู แต่เบิ่งมัดอันนี้ดู
ตอนอยู่ล่าเอิญอีขี้เราบาดเกี่ยวเขาเอิญมาลูกไผ่อันนี้จะฮับบ่ได้อะเสียบเสียบ
แจ๋ว แจ๋ว
โอ้ยเดนางเดนางขอหอมแก้มสองสองแห่งสองที่พ่อได้อยู่บ่ ขอหอมแก้ม สองสองแห่งสองที่พ่อได้อยู่
เมื่อที่ไม่เห็นคุณ
ฮะ
อ่ะแจ๋ว
แก้ว
มือนี้ก็
มืออื่นออกพรรษา
ลื่นลอยกระทง
มืออื่นลอยกระทง
ลอยกระทงลอยกระทงปีนี้คงไม่ดีเพราะมีโควิดเข้ามา อยากได้ร้อยกับเพื่อนๆสนุกเฮฮาแต่ดันมีฮา
โอ้
พอโควิดเข้ามาแย่งแซง
ห้องห้องก็คือดู
บอกเชื่อ บอกเชื่อแล้ว
ห้อง ห้องได้แต่เทื่อเดียวเพลงนี้
เพลงนี้แล้วก็มีเพลงที่ห้ายากเลยทุกคน แม่พอแล้วหรือพอ
กูเห็นเลยกูจับเขา
เข้าไปบ้านนี้มืดบ่
เอาทำ เออทุบเอาไปซื้อ
เอามาให้ฉันที
โอ้โอ้โอ้
ช่วยฆ่าฉันที
เสร็จสักทีนะทีนี้เราก็แบก
แล้วก็แบกแล้วก็แบก
วันนี้เราก็แบกไป ไปเบิ่งกันทุกคนว่ากองข้าวเราจะได้กองง่ายหรือกองน้อย อยู่ข้างล่างอันนี้ก็เป็นภูยมเด้อภูยมนี่เป็นภูที่เป็นสายยาวอ้อมหอบทั่วเมืองล้องชานจนไปฮอดภูเขาควายพูนะทุกคนเนาะ อ่าอยู่ทางเทิงนั้นมันก็จะมีน้ำตกตาดเนาะ
และคนที่กำลังห่อข้าวก็คือคนสวยนะคะ
ใช่แล้ว ต้นไม้อยู่พุ่นกาดแต่ก่อนท่านเส้นทางตัวนะมันมีภูมันมีสองพักในหันทุกคน แม่น้องตุ๊กว่าสมัยแม่น้องตุ๊กยังน้อยเคยไปเอาฟืนอยู่พุ่น ฝ่ายภู เอาเลยก็ได้กระดอง
จ้าอยู่แถวออมแอมนี่บ่เอาต้องแบบเอาไกลที่สุด
อ่า นี่นะทุกคนนี่คือข้าวที่เรา ได้มาผลผลิต สุดท้ายอะเนาะผลผลิตเข้าให้น้องตุ๊กครั้งสุดท้ายแล้ว
ครั้งสุดท้ายละ
น่าจะได้ประมาณอู้คิดว่าฮอตสาวได้สกุลเพราะมันหนัก
โอ้ละ
ฮอต
แต่ก่อน ของผู้ใหญ่ปานนี้เนาะ
เออเออก็อย่างว่าแล้วเออบอกละ
อืม ได้สัก
เยอะผิดมาเขาย่าง
เนี่ยไปเบิ้ง นะเคย สะใภ้ไทยเขยลาวนะเนี่ย
ยังยังมา
นะเคยกองเขานะเคยคือเบียวเบียว
ถ้าคนกองเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นเลี่ยงบุซัมเมอร์นะ
จากตอนที่แรกๆก็คือว่างามอยู่
เออ
นี่มันมาฮอดตอนนี้แล้วเป็นเอาเดินเลย
ด้านนี้ก็คือกัน ไปด้านอื่นแม่แบบนี้นะจะเชื่อแต่ด้านเดียวแม่แบบนี้ อันนั้นได้ นี่
ที่กันนี่
ตอนแรกๆคือว่างามอยู่
ด้านนี้ก็ว่าเพิ่นเอ็ดบุเลียงบุซัมเมอร์นะแบบ
อืม
เอ็ดไส้ละไส้เลย ตกสูงตกต่ำ
นี่
เบิดยัง
ยัง
และ
วัน ตีจากมือแล้วไอ้สกุลจะวะ
ยังจะไม่บาน เฮ้ย
มือเดียวกันแล้ว
เดีย
อืม
ซอกเป็นละมือเดียวกันแล้ว
อืม อุ๊บ
อ่านไว้เก้าเป๋า
สาวเป่าได้อยู่ ยี่สิบกระสอบนะทุกคนอาจจะเป็นกระสอบที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นกระสอบเล็กๆ
มาพี่ไม่พอมือทางพี่ตะเลยลงพี่มา ไปเช็คแค่นี้ คือบุคคาคือบุโน่แบบนี้ เจ้าอย่าไปยอมเสื้อกระป๋องขึ้นเสื้อว่าง
<laughs> มีความรู้สึกว่าจะงวยวะ
อืม
อีกประมาณอ่าหลังจากเข้าเออออกพรรษาแล้วเข้านาแม่กุ๊กกิ๊กก็เป็นตาดำเลยทุกคนบัดนี้เออเป็นเป็นตะเกียว
ขึ้นเคยให้มันแลบหนึ่งใช่ไหมจะทานลงลุ่มใช่ไหม
เป็นตะเกียว บัดนี้ก็มาเกี่ยวเข้านาแม่กุ๊กกิ๊กบัดนี้
ขึ้นจอบคุณละท่าจอบ
สกุลจะว่าเข้านาแม่กุ๊กกิ๊กนี่มือเดียวแล้วบ่
คันจ้างคนก็คือ
มือเดียวแล้วเนาะ อืม บรรยากาศยามนาเนาะทุกคนบ่ได้เอาโดรนมาบินซ้ำ บ่ได้เอามา เกี่ยวมาละ ถ้าทุกคนติดตามคลิปน้องอูสิเห็นตั้งแต่ตอนสมัยพวกเราพากันมายอดเข้าคุณสกุลเนาะ จนมาฮอดเกี่ยวเข้าจนแบบอันนี้เนาะผ่านมาสามเดือนสี่เดือนนี่ เร็วเนาะ นี่ ธรรมชาติให้เฮา นี่ คนเบิ่ง แล้ว วันนี้ก็มีตั้งแต่ทำอันหลังจากอ่าเข้าพรรษาแล้วเนาะเออออกพรรษาแล้วจึงค่อยพากันมาตีเข้าบัดนี้ นี่ ถือว่าภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ อ่าแม่น้องตุกเนาะ เออ
ก็เป็นเหมือนนาคอะไรแบบนี้
<laughs> มืออีนัก บักเกอร์เป็นบักแดงอ่ะ นี่
ยองสะโก ไว้อีกที่นี่
ไปวะไปวะเก็บผักนะ ไป นี่ทุกคนปะนี้ นี่เนาะทุกคนตอนนี้อูก็ได้มาฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาเสาคูณกลับไปหอบแล้วอันเดียวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดว่าน่าจะได้ประมาณน่าจะฮอดซาวเป่าพุ่นแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้อ่ายังบ่ทันได้ตีเทื่อที่บ่ได้เอารถมาปั้นดอกทุกคนตีคือเก่าเนาะไปนอนนาตีเข้าคือเก่าหลังจากที่มืออื่นเป็นมือเข้าพรรษาเนาะเอ้ยเป็นมือออกพรรษาเนาะหลังจากออกพรรษาแล้วแล้วก็ อ่ามื้อต่อมาก็สิพากันไปนอนนาแล้วก็ไปตีข้าวเนาะเฮ็ดข้าวหลามกินเนาะทุกคนกะฝากทุกคนติดตามเด้อกับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อกะสิพยายามอ่าเฮ็ดผลงานดีๆให้ทุกคนได้ออกได้ให้ทุกคนได้รับชมและก็ติดตามกันไปตลอดเนาะทุกคนเนาะกะพยายามอยากเก็บภาพบรรยากาศอยู่บ้านเฮาแบบธรรมชาติธรรมชาติให้ทุกคนได้เบิ่งเพื่อแบบอนาคตข้างหน้าอาภาพนี้อาจจะบ่เห็นเนาะเนื่องจากมันจะจางหายไปจากอาสังคมเฮาก็เป็นได้เนาะแต่ว่าอ่า <laughs> ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติหรือว่าความแบบเป็นพื้นบ้านแบบนี้ให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะหลายได้เนาะกะวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย